มีครั้งหนึ่งคราวนี้งานลูกค้าเต็มเลยปั๊บโทรไปพี่ฮะกองถ่ายวันนี้อยู่ไกลว่ะน้องมาโคราชว่ะ แทนที่จะไปหาน้าเน็กกูตั้งกล้องไว้แล้วกู record เอาวะปลอมเสียงแม่งเลย ไม่ได้อ่ะคือแบบ เฮียไม่ได้อ่ะยากอ่ะเฮียทำไงดีวะหรือว่าต้องไปปากช่องวะเราต้องตัดงานส่งลูกค้าพรุ่งนี้แล้ว มึงเชื่อป่ะลุ้นชิบหายเลย ขอเล่าเรื่องนึงแล้วกันในการทำงานทุกคนมันจะต้องแก้ไขปัญหามีวันไหนเราทำงานแล้วไม่เจอปัญหาบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีไปถ่ายงานข้างนอกเสียงมอไซค์จะ5 4 3 2จะถ่ายแม่งไอ้เหี้ยรถขี่ผ่าน
ใช่
มีปัญหาตลอดเวลาดังนั้นเราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาถูกไหมชีวิตคนเรานะครับโอเคพี่เองสมัยเด็กๆทำงานก็เจอปัญหาพี่ทำอยู่ในองค์กรเจมแกรมมี่รู้จักใช่ไหมพี่ถือว่าที่นี่เป็นมหาลัยของพี่งานของพี่คือพี่ต้องทำงานร่วมกับศิลปินดารานักร้องแล้วก็คนเบื้องหลังเต็มเลยสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีอุปกรณ์ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้เดี๋ยวนี้คือเราสามารถส่งไฟล์ส่งผ่านเมลส่งผ่านไลน์ส่งวิดีโอส่งเสียงส่งเหี้ยอะไรคือติดต่อง่ายสมัยก่อนย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วมันไม่สามารถส่งเสียงได้เวลาติดต่อสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือในสมัยของพี่เป็นมือถือแบบเติมเงินเวลาเราทำงานก็คือสมมตินะติดต่องานก็คือยกหูโทรไปแล้วสมัยก่อนนาทีละเหี้ยนาทีละ5 บาทเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทักโทรศัพท์ละโทรไลน์กัน
อ่าใช่
ถูกไหมดังนั้นทุกอย่างมันยากไปหมดในสมัยก่อนทุกวันนี้น้องมึงทำงานสบายแล้วนะพี่เล่าให้ฟังเรื่องนึงสมัยก่อนพี่ทำงานเนี่ยถ้ามึงเจอเรื่องนี้มึงทำไงลองคิดตามพี่นะมีหลายคนถามพี่ว่าทำไมเสียงพี่เหมือนน้าเน็กเคยได้ยินไหมเสียงพี่พูดทุกวันนี้สวัสดีครับพี่น้องเฮ้ยใครอกหักบ้าง
เออเออ
พี่เนี่ยมีหลายคนบอกพี่เสียงเหมือนน้าเน็ก
อืม
จริงๆแล้วเนื้อเสียงจริงๆอาจจะไม่เหมือนแต่ถ้าไม่ตั้งใจฟังฟังเผินๆนะไม่เห็นหน้าเนี่ยจะเหมือนเพราะพี่ยุงต้องแกะเขาพี่ยุงปลอมเขาหลายคนไม่รู้เรื่องนี้นะสมัยก่อนต้องปลอมเป็นน้าเน็กภารกิจงานของพี่เป็นอย่างนี้สมัยก่อนจะมีรายการชื่อรายการ e-mouse เป็นรายการเพลงจะมีพี่อ้อมพี่ดาครับแล้วก็มีไอ้น้าเน็กรายการจะเป็นรายการเพลงตอนกลางคืนเอาตรงหลังเที่ยงคืนไม่มีใครดูหรอกกลุ่มเป้าหมายของพี่จะเป็นรายการทีวีจะเป็นแบบเด็กๆเขาฟังเพลงเด็กวัยรุ่น
อ๋อ
มันไม่มี YouTube
อืม
แต่สมัยก่อนเด็กวัยรุ่นยุคนั้นวัยรุ่นยุค 90เวลาจะฟังเพลงต้องติดตามรายการเพลง
อ่า อ่า
เข้าใจเปล่า
อ่าอ่า
อันเนี้ยคือรายการเพลง
อืม
รู้จักคำอะไร you know รายการเพลงมึงไม่รู้จักแล้วใช่ไหม
เด็กสมัยใหม่ไม่รู้ละ
มึงรู้จักโลกดนตรีไหมคอนเสิร์ตโลกดนตรี
คุ้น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 
คือสมัยก่อนอะเด็กวัยรุ่นเขาจะดูคอนเสิร์ตกันเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตไปดูตามผับได้
อ่า อ่าใช่
สมมติ Three Man Down เล่นตามผับหรือว่ายูบอยทีเจไปเล่นตามผับก็จะมีคอนเสิร์ตเลยเข้าใจป่ะคอนเสิร์ตเกิดง่ายแต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาศิลปินจะไปเล่นคอนเสิร์ตจะต้องมีเวทีเขาเรียกว่าโลกดนตรี แล้วก็มี7สีคอนเสิร์ตคือเมื่อก่อนมันไม่ได้หาดูง่ายๆเพลงก็เช่นกันมิวสิกวิดีโออ่ะถ้าจะดูต้องดูในรายการเพลงรายการนี้ชื่อรายการ E Mouse E ก็คือ Entertain Mouse คือเมาส์ดารา งานของกูอ่ะกูเป็นครีเอทีฟกูต้องไปหาข้อมูลเมาส์ดาราเช่นมิวสิกวิดีโอของปามี่ในรายการ1ชั่วโมงเนี่ยจะมีเพลงอ่ะรายการนี้คือขายเพลงกับขายดารา เรื่องเมาส์ของดารางงไหมสมมุติว่าจะมี music ของ Body Slam จะมีมิวสิกวิดีโอของไอ้ป๊อปปองกูลไอ้ป๊อปแคลรี่บาบาจะมีเพลงของพี่ปัมมี่มาลงหรือจะมีเพลงของใครก็ตามมาลงพี่ยุงจะต้องทำหน้าที่คือไปหาข้อมูลเมาส์ก็เหมือนแบบเขาว่ากันว่านะตูนเนี่ยนะครับเป็นคนชอบใส่กางเกงฟิตมากฟิตขนาดที่ว่าไม่ใส่กางเกงก็ได้อะเอาสีอะเอาสีดำมาทาขาให้รีบๆอะเข้าใจเปล่า
อ่า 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 อ่า
ต้องรีบแบบนั้นเลยไม่งั้นไม่ออกจากบ้าน
อ่า
ก็จะเป็นแบบเรื่องเมาส์ดาราซึ่งจริงอาจจะไม่จริงหรอกแต่ไปหาเรื่องเมาส์อย่างเงี้ยเข้าใจเปล่าไปหามาแล้วเอามาใส่ปากของน้าเน็กกับพี่อ้อมพิยดาอย่างเป็นเช่นแบบว่ามีเพลงเป๊กผลิตโชคมาเป็นสินค้านะจะต้องมีข้อมูลเมาส์เป๊กผลิตโชคสักนิดนึงพี่ก็ต้องไปหาตามกองถ่ายแล้วก็พี่ครับพี่พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับน้องเป๊กไหมฮะอ๋อไอ้เป๊กเหรอเป๊กเนี่ยแบบเป็นคนแต่งตัวจัดชอบแต่งตัวถ้า accessory ไม่ครบ7ชิ้นเสื้อผ้าหน้าผมสร้อยข้อมือต่างหูไม่ครบ7ชิ้นไม่ออกจากบ้านเข้าใจป่ะก็จะมาใส่ปากน้าเน็กก็จะแบบขำๆแล้วเข้าเพลงอันนี้คืองานหลักนะหาเรื่องเมาส์ศิลปินมาโยนเข้าเพลงแต่อีกงานหนึ่งเป็นงานลูกค้ามันเป็นงานที่แบบว่าเราจะต้องทำ support ลูกค้าลูกค้าที่นี่ก็จะเป็นแบบสนับสนุนโดย AIS 5G สนับสนุนโดยโกแก่มันทุกเม็ดสนับสนุนโดยแบตเตอรี่ 3K เคยได้ยินป่ะสมมติรายการตอนนี้ดูแม็กซิงเกิลดูร้องข้างแมงพอคัดโฆษณาสนับสนุนโดย AIS 5G เขาเรียกว่าสปอนเซอร์เข้า
อ่า
แล้วก็มีแบบ voice over
อ่า
เข้าใจป่ะมันจะเป็นเหมือน template โฆษณาเป็นโลโก้โฆษณา
อืม อืม
ตอนนี้ถ้าโฆษณาคืออะไรนะพี่ดุดันอะไรนะดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครแต่กูทำไม่เหมือนเขาหรอก
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor.
พี่กิตโทนใช่ไหม
พี่กิตโทน
โอเคสมัยนั้นก็จะใช้เสียงพากย์
อืม
ใช้นักพากย์แล้วก็พากย์เสียงเข้า
อ่า
รายการของเราเรามีนักพากย์อยู่แล้ว
อืม
นั่นเน็กเนี่ยเป็นคนที่แบบพรสวรรค์สูงมากเขาพากย์เก่งมากเอาที่อะไรให้เขาเนี่ยเขาพากย์หมดได้หมดเลยนะเนี่ยสมมติกระดาษมาทำ testimonial 10 คนสอนเทคนิค TikTok ภายในเวลา10 นาทีคือเอาไปปั๊บอ่านได้เลยนี่คือพรสวรรค์อ่ะลองมึงลองอ่านดูซิไอวิว
ลอง
อ่ะสมมติลองอ่านสมมติได้รับโจทย์มาต้องอ่านเป็นนักพากย์
อ่า
ทำ testimonial 10 คน
ถุย เอามาเลยอย่างเงี้ยไม่ซื้อลูกค้าไม่ซื้อลูกค้าไม่ซื้อ
โอเค อันนี้ซื้อไปเอาไม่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 เอา
voice over เนี่ยนะครับก็จะใช้คนที่แบบเสียงมีพลัง
อ่า
ก็จะมีคนเขียน creative creative ก็คือคนเขียนคือพี่ยุง
อ่า
get ป่ะพี่ยุงอะทำหน้าที่เขียน
อืม
dialogue ที่ลูกค้าสมมติลูกค้าเขาซื้อมาซื้อเวลามา
อืม
เราก็จะเขียนลงไปเอาเช่นสนับสนุนโดยโกแก่มันทุกเม็ดสนับสนุนโดยกะทิชาวเกาะ
อ่า
เห็นป่ะโอเคอะไรว่าไปเขียนไปเนี่ยแล้วเราก็พี่ต้องเดินทางไปคือนั่นเน็กอะกับพี่อ้อมพี่ดาเขามาถ่ายวันหนึ่งอะเขาถ่ายเสร็จปั๊บเขาก็กลับบ้านแต่ เขาไม่ได้มาพากย์เสียงนะถ้าพี่จะเอากระดาษแผ่นนี้ไปหาเขาเนี่ยพี่ต้องไปตามกองถ่ายอย่างพี่อ้อมพี่อดาพี่ต้องไปตามกองถ่ายละครพี่อ้อมก็เป็นนางเอกตามไปถ่ายตามละครโอ้ยลำบากไกลเข้าใจป่ะบุกบาฟาดงไปถ่ายเอ๊ะไม่เอาพี่อ้อมดีกว่าเอาไอ้หนวดดีกว่าไอ้น้าเน็กเนี่ยก็จะอยู่ตามเขาเรียกว่าไม่ตามกองถ่ายรายการอื่นไม่อยู่เปรี้ยวปากเคยดูรายการเปรี้ยวปากไหม
เคยครับ
อืมเคยดูเคยดู
ก็จะเป็นพี่จอยลีลานีกับน้าเน็กแล้วก็น้าเน็กก็จะไปอยู่ตามอีเวนต์ไปอยู่ตามงานจ้างไปอยู่ตามรายการที่เขาไปทำอ่ะในกรุงเทพปริมณฑลพี่จะต้องนั่งแท็กซี่ลองนึกภาพพี่นะเมื่อก่อนเป็นครีเอทีฟล็อกต่อยเบิกค่าแท็กซี่ไป
อ่า
off scene เสียงน้าเน็ก off scene คือการพากย์เสียงคล้ายๆ voice over แหละเข้าใจป่ะโอเคพี่จะต้องถือกล้องไปตัวหนึ่งกล้องสมัยก่อนเนาะแล้วก็เป็นม้วนเทปวิดีโอสมัยก่อน get ป่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นก็เป็นม้วนประมาณเนี้ยนะโอเคแล้วก็แบกไอ้กล้องเนี่ยขึ้นแท็กซี่นั่งไปสุดกล้องถ่ายเปรี้ยวปากก็สวัสดีครับพี่จอยลีลานีสวัสดีครับพี่ภูมิกับครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งรอตรงนี้นะครับเขาบอกนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอถ่าย take นี้ก่อนแล้วก็รอไอ้น้าเน็กถ่ายเสร็จถึงจะได้อัดเสียงเราไม่ได้ถ่ายเขานะเราอัดเสียงมึงเข้าใจเขาว่าอัดเสียงไหมอัดเสียงคือกด record กล้องอะ
เอาเสียง
เอาเฉพาะเสียง
อ๋อ
เขาจะต้องถือไมค์อันนึงไมค์ที่อยู่ตรงหัวกล้องอะแล้วก็พูดแล้วถ่ายเวลาถ่ายไม่ได้พูดแบบนี้นะไม่ได้อยู่ตามท้องถนนอย่างนี้นะต้องไปหาที่แคบๆเป็นห้องเก็บเสียงบางทีต้องไปพูดในห้องน้ำต้องเอาน้าเน็กอะเดินไปในห้องน้ำจูงกันไปสองคนเหมือนโรคจิตอะ <laughs> จูงกันไปในห้องน้ำชายนึกภาพว่าแล้วก็ไปหากูนั่งยองๆ
อ่า
ไอ้น้าเน็กก็ยืนแล้วก็พากย์เสียงกันบางตอนก็ต้องไปอยู่ในรถทีมงานหรือรถน้าเน็กปิดแอร์นะเพราะเดี๋ยวเสียงลมเข้าแล้วก็น้าเน็กครับสนับสนุนโดย AIS 5G สนับสนุนโดยโกแก่มันทุกเม็ดมีอะไรอีกมีข่าวเมาส์ดารานี่ฮะปัมมี่อัลบั้มใหม่อ่ะเมาส์ข่าวแรกกันเลยนี่เลยฮะน้องปัมมี่นะครับในมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะคิดถึงโอ้น่ารักมากๆเลยใน MV ตัวนี้นะน้องมีลูกโป่งอะไรเต็มเลยปั๊บปั๊บปั๊บนี่ว่าไปอ่านตามที่พี่เขียนน้าเน็กก็ทำงานง่ายมากยื่นให้เขาเนี่ยเขาพากย์เสียงเองเลยไม่มีการมานั่งดูก่อนแม่งพากย์สดพากย์สดเข้าใจป่ะขนาดกูแกล้งเขียนอ่านให้ยากมันยังอ่านได้เลยอ่ะเก่งขนาดนั้นคือเป็นคนแบบไม่ได้อ่านแบบอ่านแค่นี้นะ improvise ด้วย
อืม
สมมติเนี่ยคำเนี้ยนะเขียนว่าคลิปสอนเทคนิค TikTok เราเขียนแค่นี้นะ
อืม
บอกว่าโอ้โหนี่เลยฮะมีการสอนคลิปเทคนิค TikTok ระดับนานาชาตินะครับโอ้โหบอกเลยคลิปแต่กูเขียนไม่แค่เนี้ย เขา improvise มึงเข้าใจเขา improvise คือแบบว่า
โป้ให้อีกโป้ให้อีก
โบ๊ะให้อีกไอ้เหี้ยคือนั่นเองต้องใส่ความอลังการอะความใหญ่มันทำให้คลิปของพี่เขียนโง่ๆแต่ไปอยู่ในปากน้าเน็กแล้วมันโอ้โหเหี้ยมันดีมันตลกเข้าใจป่ะนี่คือพรสวรรค์ของเขากูต้องไปตามกองถ่ายแล้วก็รอเขาถ่ายเสร็จเคยครั้งหนึ่งจำได้เลยไป
อ่า อ่า
รายการ Take Me Out สมัยก่อนแล้วก็ไปนั่งรอในกองถ่ายมึงลองคิดดูนะกูจำได้เลยวันนั้นกูไปตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงมูนสตาร์สตูดิโอมูนสตาร์ไปนั่งรอนั่งรอไอสัตว์นั่งรอเจอพี่กะละแมก็หวัดดีพี่กะละแมสมัยก่อนเป็นพิธีกรคู่กันก็ถ่ายพิธีเขาเรียกว่าสาวโสดหนุ่มโสดเข้าใจว่ายืนกันแล้วก็มาเลือกรายการ
อ่า อ่า อ่าอ่า
Take Me Out อ่ะกูรอเทปแรกก็ไปแล้วกูก็ถามพี่พี่ครับขอโทษนะฮะเขาถ่ายกี่เทปครับ
อ่า
โอ้ยเขาถ่ายไป10 คน10 เทปลากยาวน้องรอได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเบรกแล้วบ่ายโมงเดี๋ยวจะเบรกแล้วเนี่ย2 ทุ่มเกรงอยู่ในกองนั้นนะไม่กล้าเดินไม่กล้าเพราะว่ามันกองถ่ายเขาวุ่นวายถือกล้องตัวหนึ่งกับกระดาษแผ่นหนึ่งนั่งรอแบบเงียบๆเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่ามันไม่ใช่รายการของแกรมมี่ไอ้เฮียได้ off scene นะเน็กอะตอนประมาณ3 ทุ่มแล้วเขาถ่ายต่ออย่างเงี้ยน้าเน็กก็บอกเฮียไปเร็วสัตว์ เพิ่งลงมาจากเวทีนะโอ้ยยุงเฮียพี่ไม่ได้กินข้าวเลยโอ้ยไม่ต้องแดกเลยเฮียไป ปั๊บพายนะเน็กไปหลบมุมเข้าใจว่าในสตูดิโออ่ะพับลงให้พากย์เสียงกูรอมาประมาณตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองลากจนถึง3 ทุ่มเพื่อให้น้าเน็กอ่านไม่กี่ประโยคเข้าใจว่ากระดาษแผ่นเดียวอะรอทั้งวันคิดในใจตอนขากลับนะก็คือตอนนั้นขอบคุณน้าเน็กเสร็จปั๊บกลับเฮียวันนี้กูไม่ได้ทำเฮียเลย <laughs> ทั้งวันกูต้องมานั่งรอไอ้หนวดอ่านกระดาษแผ่นหนึ่งแทนที่ไปทำอย่างอื่นเข้าใจว่านั่งคิดงานไปหาข้อมูลเมาส์ดารามีครั้งหนึ่งครั้งต่อมาต้องพากย์เสียงวิกต่อมาคราวนี้งานลูกค้าเต็มเลย2 หน้า3 หน้าไอ้เฮียแล้วโทรไปนะฮะปั๊บโทรไปพี่ฮะน้ามีคิวว่างไหมฮะโหยุงกองถ่ายวันนี้อยู่ไกลว่ะน้องมาโคราชว่ะ
โอ้
ไอ้เฮียมาโคราชกูต้องนั่งรถจากแกรมมี่ไปปากช่องนั่งรถเมล์แน่ๆ <laughs> เบิกไม่ได้เฮียทำไงดีอะเอาพี่แล้วทำไงดีอะเอางี้กันกระดาษเยอะไหมอะส่งเมลมาก็ได้ส่งเมลมาตอนนั้นคือช่องทางคือเมลแล้วก็เดี๋ยวว่างเขามีอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่เดี๋ยวอ่านส่งไปให้เฮียทำไงดีวะลูกค้าก็เร่งต้องเอามาตัดพอได้เสียงเสร็จแล้วต้องมาตัดงานของเราไม่เดินแต่ถ้าจะเอางานด่วนเลยเราต้องไปหมอชิดแล้วนั่งรถเมล์ไปโคราชถือกล้องตัวหนึ่งเอาไงดีวะตัดสินใจตอนนั้นคือเขียนเองให้น้าเน็กพูดอยู่แล้วลองดูวะไปห้องอัดพี่ทำงานอยู่ชั้น23ห้องอัดเนี่ยจะมีนักร้องในแกรมมี่ก็จะมาใช้ห้องอัดกันห้องอัดก็จะมีพี่ตูนใช้ห้องอัดพี่เบิร์ดก็ใช้ห้องอัดนี้เข้าใจว่าพี่ก็จะซี้กับข้างบนอยู่แล้วเขาชอบกินนอนอยู่ที่นี่พี่ก็ขึ้นไปปั๊บพี่ครับขอที่เงียบๆไม่มีตังค์จ่ายพี่นะแต่ขอใช้ห้องเอาเลยเอาเลยเอาไปเปิดไปไปนั่งในห้องแบบเงียบๆอ่ะห้องอัดเสียงจริงๆแต่ไม่เปิดแอร์ถือกล้องไปตัวหนึ่งแทนที่จะไปหาน้าเน็กกูตั้งกล้องไว้แล้วกู record เอาวะปลอม ไปหาน้าเน็กไม่ได้ปลอมเสียงแม่งเลยเฮียคิดแบบนี้เลยนะจริงๆแล้วก็1 2 3เหงื่อตกเมาส์ข่าวแรกกันเลยครับนี่เลยฮะน้องปามี่นะครับไปที่กองถ่ายนี้โอ้ยอ่านไม่ได้ว่ะปั๊บ take 2กดใหม่เมาส์ข่าวแรกกันเลยครับน้องปามี่นะฮะปั๊บไม่ได้อ่ะคือแบบ เฮียไม่ได้อ่ะยากอ่ะเฮียทำไงดีวะเฮียหรือว่าต้องไปปากช่องวะเราต้องตัดงานส่งลูกค้าพรุ่งนี้แล้วถ้าไปปั๊บกลับมากูไม่มีเวลาตัดกูไม่ได้นอนแน่นอนทำไงดีวะนั่งเปิดเสียงน้าเน็กฟังที่เคยอัดมาแล้วก่อนหน้านี้ฟังจังหวะว่าน้าเน็กพูดยังไงคนเรามันจะมีไม่ได้พูดแบบนี้มันไม่ได้พูดน้ำเสียงแบบนี้ตลอดมันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงฟังเสียงไว้ไอ้น้าเน็กเป็นคนเสียงบี้บี้เมาส์ข่าวแรกกันเลยครับพี่น้องนี่คือทำมาเป็นหมื่นครั้งนะกูปลอมเสียงเนี่ยมาเป็นหมื่นครั้งกูจึงทำเสียงได้แบบนี้วันนั้นอะตัดสินใจคืออ่านในแบบตัวเราแล้วใกล้เคียงน้าเน็กที่สุดแล้วอ่านสนับสนุนโดย AIS 5G สนับสนุนโดยโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดมันทุกเม็ดอัดเยอะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตัดแล้วดูว่าเสียงไหนใกล้เคียงที่สุดอัดเป็นร้อยๆอันเชื่อเปล่าโกง แล้วสุดท้ายกูไปนั่งตัดต่อเอง ปกติเขาจะมี editor เป็นช่างตัดต่อบอกพี่ไม่ต้องเดี๋ยวเนี่ยผมทำเองกูนั่งตัดต่อเองกูคัดลายเสียงเองปั๊บกูทำเองกูเอามาปะติดปะต่อแม่งมั่วซั่วเสร็จปั๊บแล้วเอามาปะกับไอ้รูปสปอนเซอร์เข้าใจป่ะปะเสร็จปั๊บ ตอนเช้าให้ editor ประกอบรายการ มึงเชื่อป่ะ ลุ้นชิบหายเลยตอนเทปออกอากาศส่งช่อง7 on air พี่ชมพู่โปรดิวเซอร์จับได้ป่าวะสัตว์ พี่อยากรู้ว่าเสียงอ่ะเขาจะจำได้ไหมว่าเป็นเสียงน้าเน็กไหม ปรากฏว่าคนจำไม่ได้ พี่ผู้หัวหน้ากูก็จำไม่ได้ขอโทษนะครับพี่ผู้ครับพี่ผู้เพิ่งรู้ตอนนี้แหละครับ <laughs> ก็คือพี่อ่ะไม่มีเวลาไปหาน้าเน็กพี่หลังจากนั้นพี่เลยบอกน้าเน็กว่านะขออนุญาตได้ไหมผมไปหาน้าไม่ได้จริงว่ะผมขออนุญาตปลอมเสียงน้าเลยกัน ผมจะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดและถ้าเทปไหนอ่ะมันเยอะๆผมไปหาน้าแต่ถ้าเทปไหนแบบสนับสนุนโดยออฟซีลูกค้าแบบง่ายๆผมปลอมเสียงเลยนะไม่มีเวลาว่ะมึงลองดูจัดการดูแล้วกันโอเค จบเห็นป่ะปัญหามันคือเราไม่สามารถไปได้แล้วถ้าเราไม่สามารถไปได้คนทำไงหานักพากย์เสียงใหม่ไหมสองทำยังไงถ้าเป็นตอนนี้มันง่ายมากถ้าเป็นตอนนี้ทำไงสมมติว่าเราไปหาน้าเน็กไม่ได้อัดผ่านไลน์ส่งเป็นไฟล์เสียงมาถูกไหมตอนนี้มันง่ายตอนนี้เราแค่ทำยังไงวะให้ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขตอนนั้นพี่ยุงก็เลยเอาตรงภาษาก็คือปลอมก๊อปปี้ซีล็อกเสมือนจริงทำให้มันเสมือนจริงที่สุดโดยที่ไม่มีผลกระทบนั่นทำมาจนวันหนึ่งนะเขียนอะไรมาเขียนเองพากย์เองด้วยมันเกิดจากการลองทำทำซ้ำซากเอาให้ใกล้เคียงที่สุดไม่จำเป็นต้องเป๊ะแล้ววันนั้นพี่ก็ค้นพบว่าพี่มีความสามารถนี้เคยเห็นพี่พากย์เสียงไหมพากย์สามหน้าสบายๆเพราะพี่ผ่านมาแล้วพี่จึงเข้าใจว่าโอ้ทำไมน้าเน็กพากย์เก่งจริงๆคนเราไม่ได้เก่งแต่เกิดเขาพากย์แบบเนี้ยมาเป็นพันๆครั้งแล้วพากย์จนชินแก้ปัญหามาเป็นหมื่นๆครั้งเขาจึงเก่งไม่มีใครเก่งดังนั้นทุกปัญหามีไว้แก้ถ้าน้องเจอปัญหาเพราะเมื่อเจอปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยให้คิดไว้เลยมันจะต้องมีไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหากอไก่ขอไข่คอควายงองูแต่ถ้ามึงไม่รู้จะไปทางไหนดีกอขอคองอไม่ใช่ว่ามึงเหลือทางแค่นี้นะบางทีถ้าหาทางไปไม่ได้ให้กลับทางเก่าแม่งเลยนี่คือวิธีการแก้ปัญหาฝากขอโทษด้วยนะครับ ลูกค้าสมัยก่อนนะครับแล้วก็ขอโทษโปรดิวเซอร์นะครับพี่ผู้นะครับที่ผมอัดเสียงนะครับแล้วปลอมเป็นเสียงน้าเน็กนะครับนะฮะนี่รู้กัน2คนนะเนี่ยนะกับผมนะครับเพิ่งมาบอกนี่แหละหลังจากนั้นกูรับงานจ้างคือไม่ใช่งานของรายการละค่าตัวคือ800 บาท800 บาทอ่านกี่แผ่นก็ได้เขาเรียกว่า800 บาทอ่านบุฟเฟ่พี่อาจจะเป็น voice over อะไรสมมุติว่าเขามีงานลูกค้าAE เขามีงานลูกค้ามานะครับแล้วก็ตายละต้องไปติดต่อพี่ PK รู้จักพี่ PK ป่ะสมัยก่อนต้องไปติดต่อพี่จอห์นวินยูรู้จักไหมต้องไปติดต่อพี่ดีเจที่เขาเสียงดีๆค่าตัวก็จะแบบหลักหมื่นแล้วบางทีก็พี่ๆเขาอาจจะไม่ว่างเข้ามา voice over นี่เลยก็จะมีพิธีกรเสียงอะไรพิธีกรเสียงอะไรเนี่ยข้อดีก็คือ 1 ราคาถูกกับ 2 คือเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้บางทีค่าตัวไม่ต้องขอเข้ากล่องกล่องเดียวก็พอและเนี่ยหลังจากนั้นพี่ก็รับงานจำได้เลยมีงานที่ทำให้แบบมั่นใจเลย800 บาทอ่าน Best of Potato มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโปรโมทเพลง Potato แบบเพลง Hit of the Year มึงเคยซื้อเปล่าและนี่คือที่สุดแห่ง Potato Best of the Year กล้าพอไหม กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าปล่อยเพลงกูพากย์นิดเดียวเอง แล้วโยนเข้า MV
อ่า
และนี่คือที่สุดในปี 2020 สมมุตินะ อ่านแค่นี้เอง
อ่า
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น 800 บาท แล้วทุกวันนี้ก็ skill นั้นก็ติดตัวพี่มาตลอด ดังนั้นพวกมึงจะต้องพัฒนาตัวเองให้มี skill ของการแก้ปัญหา เนาะโอเค ตามนี้จบ